สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับรายการคุณต้า Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก map Minecraft ใน part ที่หนึ่งกันแล้วนะครับ เย้ แล้วก็ไปสำรวจ map กันเลยครับ ก็มีเค้กให้คุณกินนะครับ มีกล่อง มีห้องส่วนตัวนะครับ ถ้าคุณมี Pocket Edit หรือว่า Too Many Item คุณก็สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นมีชีวิตได้นะคะ แต่ผมไม่อยากเปลี่ยนครับ มันจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก มันก็จะมีห้องให้คุณนั่งเล่นนะครับ ถ้าคุณมาเจอกับเพื่อน เออ ไอ้นี่ผมก็ขอตั้งชื่อมันว่าบ่อละวะ มรณะนะครับ แล้วนี่ก็จะมีรางรถไฟให้คุณเล่นครับ แบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ผมก็คลิปต่อไปผมก็จะมาสอน เออสอนลงแมปนะครับ ที่สำคัญนะครับก่อนนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย